สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ในช่วงฤดูนี้นะคะเราก็มีผลไม้ให้รับประทานกันหลากหลายไม่ว่าจะเป็นเงาะมังคุดเป็นกล้วยไข่หรือแม้กระทั่งเป็นน้อยหน่าที่นิยมปลูกตามบ้านโดยเฉพาะภาคกลางและภาคตะวันออกทีนี้น้อยหน่าเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะเป็นน้อยหน่าปุยฝ้ายนะคะ น้อยหน่าเนี่ยจะมีสรรพคุณทางยาไม่ว่าจะเป็นรากเป็นใบหรือว่าเป็นผล ถ้าเป็นผลที่เรานำมารับประทานเนี่ยจะมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะมีวิตามิน B3 มีวิตามิน C นะคะมีแร่ธาตุต่างๆไม่ว่าจะเป็นโพแทสเซียมหรือแร่ธาตุอื่นๆนะคะที่ช่วยในการลดความดันโลหิตได้นะคะช่วย รักษาข้อนะคะแล้วก็ฟันของเราช่วยให้มันแข็งแรงขึ้นนะคะทีนี้ ถ้า เป็นสมัยก่อนนะคะที่ไม่มียาเราก็จะนำเอาใบของน้อยหน่าเนี่ยนะคะ มาใช้ในการกำจัดเหาโดยนำเอาใบสดนะคะอาจจะเป็น 5-10 ใบหรือหยิบมือนึงนำมาตำหรือโขลกนะคะให้ละเอียดผสมกับเหล้าโลงนะคะหรือว่าเหล้าขาวแล้วก็คั้นน้ำนำเอามาชโลมนะคะที่ผมที่ศีรษะของเราให้ทั่วจากนั้นก็เอาผ้าโพกไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทิ้งไว้ 10-15 นาทีนะคะก็จะนำไปเอาหวีสางออกแล้วก็ไปสระผมซึ่งควรจะทำซ้ำนะคะ จะช่วยรักษานะคะหรือป้องกันเหา นะคะช่วยกำจัดเหาได้นะคะทีนี้ ถ้า เป็นน้อยหน่าที่คุณผู้ชมเห็นนำมาเสนอในวันนี้ นะคะจะมาจากต้นหลายต้นด้วยกันนะคะต้นแรกเนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่นะคะส่วนต้นต่อไปนะคะอันนี้ก็จะมาอีกต้นหนึ่งนะคะคนละต้นกันนะคะอันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะคะจะเห็นว่าลักษณะเขาจะแตกต่างกันออกไปทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาด้วยนะคะ ทีนี้ ถ้า เป็นน้อยหน่า นะคะที่แก่แล้วเวลาคุณผู้ชมจะเก็บน้อยหน่าควรจะเลือกนะคะหรือว่าเด็กๆที่อยากจะไปช่วยคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองช่วยเก็บเนี่ยเราจะดูอันนี้เขาเรียกว่าตามันนะคะถ้าเป็นน้อยหน่าที่แก่แล้วจะเห็นว่าตามันจะขยายออกนะคะถ้าเป็นน้อยหน่าที่ ยังไม่ได้อายุที่ควรเก็บนะคะจะเห็นว่ามีตาที่ถี่สีก็จะเขียวนะคะ จะเขียวเข้มเขียวอ่อนก็แล้วแต่นะคะแต่ถ้าหากเป็นน้อยหน่าที่แก่แล้วเนี่ยจะเห็นว่าตาเขาจะห่างขึ้นนะคะจะเห็นว่ามีร่องรอยการเริ่มแตกแยกแล้วในขณะเดียวกันเวลาคุณผู้ชมเก็บมาเนี่ยคุณผู้ชมมักจะเจอกับ นะอันนี้เดี๋ยวให้เห็นใกล้ๆเลยนะคะ นะคะก็จะเจอกับส่วนที่นะคุณผู้ชมจะเห็นไหมไม่รู้นะคะเนี่ย เป็นแมลงนะคะเป็นพวกเพลี้ยอยู่นี้วิธีการเนี่ยเมื่อเราจะนำมารับประทานเราควรจะใช้ แปรงสีฟันหรือแปรงขนอ่อนนะคะช่วยปัดส่วนนี้นะคะหรือจะเอาไปล้างผ่านน้ำนะคะถ้ายังไม่สุกล้างแล้วก็ปัดออกนะคะทำความสะอาดซะ เวลารับประทานเนี่ยจะได้ไม่มีแมลงเข้ามารบกวนนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าในกรณีที่คุณผู้ชมต้องการจะนำนะคะเอาไปเพาะ นะคะเอาไปเพาะเนี่ยคุณผู้ชมสามารถที่จะเลือกนะคะเลือกเมล็ดที่มีขนาดที่ใหญ่ แข็งแรงนะคะมีลักษณะที่รูปร่างที่ดี นะคะไม่บิดเบี้ยว หรือ มี เม็ดขนาดที่ สมบูรณ์นะคะนำเอาไปเพาะลงในภาชนะหรือในกระถาง หรือใช้ดินปลูกที่เราเคยทำในคลิปก่อนๆก็ได้นะคะโดยปลูกในภาชนะหนึ่งเนี่ยควรจะปลูกไม่เกิน2เมล็ด เพื่อที่ว่าเมื่อมันโตขึ้นนะคะหรือเมื่อเมล็ดเนี่ย ต้นอ่อนเนี่ยงอกขึ้นมาจากเมล็ดแล้วคุณผู้ชมดึงนะคะเลือกเอาส่วนที่ต้นที่แข็งแรงไว้ต้นไหนไม่แข็งแรงก็ดึงออกซะนะคะแต่ถ้าแข็งแรงทั้งคู่จะย้ายออกไปลงกระถางใหม่อีกหนึ่งกระถางเป็น2ต้น2กระถางก็ได้นะคะ ทีนี้ เราลอง นะคะ ลองมาดูลูกนี้กันนะคะเดี๋ยวจะลอง บีบให้ดูนะคะอันนี้แกะแล้วนะคะควรจะบีบด้านบนนะคะด้านบนนี้มานะคะ เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งมันจะแตกตามตามันนะคะ นะคะคุณผู้ชมเห็นนะคะอันนี้คือน้อยหน่าปุยฝ้ายนะคะจะเห็นยวงนะคะลักษณะของยวงนะคะที่แตกออกแบบนี้นะคะ คลิปนี้นะคะ ก็จะมานำเสนอ นะคะผลไม้บ้านๆของเรานะคะว่ามีประโยชน์ยังไงบ้างแล้วก็ต่อไปคลิปต่อไปนะคะ อาจจะมีการนำเอาเมล็ดไปเพาะให้ดูนะคะหรือจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกันกับผลไม้ที่อยู่บนโต๊ะแห่งนี้ไม่ว่าจะเป็นกล้วย นะคะหรือว่าเป็น มังคุด หรือจะเป็นเงาะ คุณผู้ชมติดตามในคลิปต่อไปได้เลยนะคะ คลิปนี้ขออนุญาตนะคะนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณนะคะที่จะกดไลค์เป็นกำลังใจหรือถ้าจะเมตตากดแชร์นะคะ กด Subscribe ติดตามช่อง Garden My by Krunan ด้วยก็ได้ค่ะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย